ผมนักเรียนร้อยอนุชบัวลาชั้นปีหนึ่งตอนงงูสองเลขที่สาม
ท้ายหนึ่งเตรียมตัว
ท้ายหนึ่งเตรียมตัว
ท้ายสองรวมพล
ท้ายที่สองรวมพล
ท้ายสามข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง
ท้ายที่สามข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง
ท้ายสี่ไปข้างหน้าหรือตามข้าพเจ้า
ท้ายที่สี่ไปข้างหน้าหรือตามข้าพเจ้า
ท่าที่ห้ามาหาข้าพเจ้า
ท่าที่ห้ามาหาข้าพเจ้า
ท่าที่หกหยุดหรือหยุดพัก
ท่าที่หกหยุดหรือหยุดพัก
ท่าที่เจ็ดรูปขบวนหมู่แถวตอน
ท่าที่เจ็ดลูกขบวนหมู่แถวตอน
ท่าที่แปดกระจายกำลัง
ท่าที่แปดกระจายกำลัง
ท่าที่เก้าถูกโจมตีทางอากาศ
ท่าที่เก้าถูกโจมตีทางอากาศ
ท่าที่สิบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่สิบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่สิบเอ็ดไม่เข้าใจคำสั่งหรือจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ท่าที่สิบเอ็ดไม่เข้าใจคำสั่งหรือจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ท่าที่สิบสองเพิ่มความเร็ว
ท่าที่สิบสองเพิ่มความเร็ว
ท่าที่สิบสามเริ่มยิง
ท่าที่สิบสามเริ่มยิง
ท่าที่สิบสี่หยุดยิง
ท่าที่สิบสี่หยุดยิง
ท่าที่สิบห้าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
ท่าที่สิบห้าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
ท่าที่สิบหกเตรียมปฏิบัติการ
ท่าที่สิบหกเตรียมปฏิบัติการ
ท่าที่สิบเจ็ดติดดาบ
ท่าที่สิบเจ็ดติดดาบ
ท่าที่สิบแปดคุ้มครองการรบของฝ่ายเรา
ท่าที่สิบแปดคุ้มครองการรบของฝ่ายเรา
ท่าที่สิบเก้า เลิกปฏิบัติการ
ที่สิบเก้าเริ่มปฏิบัติการ
ท่าที่ยี่สิบ สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
ท่าที่ยี่สิบสัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
ท่าที่ยี่สิบเอ็ด ตรวจพบข้าศึก
ท่าที่ยี่สิบเอ็ดตรวจพบข้าศึก
การใช้ทัศนสัญญาณท่าที่หนึ่งเตรียมตัว